สวัสดีครับวันนี้ผม ก็เออนะครับ เออวันนี้เราก็จะมา สอนลงตัวในเกม Minecraft นะครับ นะครับ นี่ครับแล้วเราก็จะมีแอปนี้อยู่โหลดได้สี่สามเก้าเก้านะครับ สามารถนี้ครับ ครับนี่ครับหนึ่งครับ ครับหนึ่งครับ สองครับ ภาคใดก็ได้ครับผมจะเอาสองภาคนะครับ สามครับเออนะครับ ใส่ในนี้ดีกว่า เกะกะครับ นะครับ กดเข้าไปเลยครับในสี่สามเก้าเก้านี่ครับ ที่เป็นรูปเออไข่ไข่ไข่ได้ไข่น็อตอยู่นะครับ นะครับ ก็เรียกว่าคุณเห็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมก็เจอกันอีกแล้วนะในรายการ Management ที
กดที่เสื้อนี่สีเขียวๆนะครับ นี่ครับมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ
วี ง่ายๆก็คือเอ็ม
โหลด
เอ็น ที วี นะผม
เจ้าเออตัว
อ่านะครับผมก็สำหรับคลิปคลิปนี้นะผมผมก็จะมาสอนดาวน์โหลด
เนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ไหนวะ
Kamen Rider Super Climax Hero นะผมอ่าหรือเกม Mask Rider รวมพลังนั่นเองนะผมอ่านะครับก็เป็นเกมดังรูปภาพนะผมอ่านะครับผมก็เป็นแนวต่อสู้นะผมนะครับผมเป็นเกมของ พี พี เอส เอส พี พี อีกเช่นเคยนะผมแต่ว่านะฮะก็จะสนุกอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมแล้วแต่คนจะชอบหรือไม่ชอบก็แล้วแต่ละกันนะฮะ
โงกุลนะโงกุลอยู่ไหนวะ
เราจะมาสอนดาวน์โหลดกันเลยดีกว่านะผมโอเคครับ ให้เข้าไปดาวน์โหลดเพจเอ้ยไม่ใช่สิ
นี่โปเกมอนครับ
ให้ไปดาวน์โหลดเจ้าตัว พี พี เอส เอส พี พี ใน Play Store ก่อนนะผมอ่ากดเข้ามาตามผมเลยนะฮะส่วนสำหรับใครที่ยังไม่สมัคร Play Store ก็ไปสมัครกันซะนะครับผมโอเคครับให้กดไปที่
โอ้ย
Google Play นะผมอ่านะครับผมแล้วก็พิมพ์ว่า พี พี เอส
ตกใจวะ
พี พี นะครับผมอย่างละสองตัวสามครั้งนะก็นะครับกดค้นหาไปเลยฮะกดค้นหาไปเลยนะครับปุ๊บ
มาตะกี้ตกใจแล้ว
ปั๊บ เอออุ้ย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  โอเคครับเขาก็จะทำการขึ้นหน้านี้ให้ท่านผู้ชมนะผมถ้าหาไม่เจอก็แสดงว่าเน็ตคุณช้านะครับผมหรือเน็ตล่มนั่นเองนะฮะก็โอเคครับได้เสร็จแล้วนะก็จะเป็นหน้าตาเหมือนผมใช่ไหมนะครับก็นะครับกดเข้ามา
นะครับ นะ เดี๋ยวนะผมมันผมตอนนี้แล้วกันนะ
ก็ทำการไปติดตั้งไปเลยนะครับผมอ่าติดตั้งเสร็จแล้ว
ตอนนี้นะ
เสร็จแล้วนะครับผมก็
ปึ๊บแม่งเสร็จแล้วครับ แล้วให้คุณท่านผู้ชมกดออกไปนะครับ
นะฮะใครสนใจก็ดาวน์โหลดได้นะฮะ ธรรมดาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะผม จริงหรือเปล่านะ
นะครับพอกดออกไปแล้วครับคุณก็กดเข้าไปใน Minecraft อันไหนก็ได้ผมจะกดไปอันนี้ครับด้านล่างครับ
การดาวน์โหลดครั้งนี้ไม่ใช้โฟร์แชร์นะผมแต่เราก็จะไม่ใช้โฟร์แชร์เราจะไม่ดาวน์โหลด
นะครับ ดูครับมันจะขึ้นมาให้นะ
นะผม
ซึ่งผมมีสองตัวนะครับ
นี่ครับ
ดูกันเลยนี่ครับ
นะผมอ่านะผม
อ๋อนะโคตรโคตรเทพเลยครับปุ๊บนะ
แชร์นะฮะ แชร์ก็ติดตามไปเลยผมนะผมเสร็จแล้วใช่ไหมทำการเลื่อนลงมานะครับผม อ่าเลื่อนลงมาเลยนะฮะเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะผม อ่าหลังจากโหลดเสร็จแล้วไม่ต้องติดตั้งนะครับนี่ครับก็จะเห็นแบบว่า โอแชร์ แบบ
กดเลยครับ
ประมาณนี้นะผมอ่านะฮะต้องปิดไฟก่อนนะผมอ่า ก็กดเข้ามานะครับผมปั๊บ อ่านะครับไม่เสียเวลาเออดาวน์โหลดนะผมนะแค่ประมาณสิบนาทีก็สามารถใช้โฟร์แชร์ได้แล้วนะผมนะครับก็ขอโฟร์แชร์ด้วยนะครับผม
นะครับไม่รู้มีชีวิตไหมนะ ถ้ามีชีวิตก็ไม่เป็นอะไรนะครับ ต้องขอไปนะครับถ้ามีชีวิตนะ
คาเมน ไรเดอร์นะ R I D R
นะครับ
โอเค นะครับ เสร็จแล้วนะผมให้ทำการเลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมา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  อ่า ไฟ ไอ เอส โอ นะผมก็ใส่มานะผมนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะผมอ่าคาเมนไรเดอร์ซูเปอร์ไคลแม็กฮีโร่ นะครับก็ตามนี้เลยครับผมอ่าเป็นไฟ ไอ เอส โอ ท้ายๆนะผมเขียนว่า ไอ เอส โอ นะผมก็จะเป็นเอ่อรหัสเขียนนะครับผม แบบนี้เอ่อ
เราจะมาแล้ว วันนี้มันจะโหลดใจไปสักหน่อยไม่ใช่เล่นกับอินเทอร์เน็ตนะโอ้โหด้านไม่ใช่วิสุทธ์ โคตรเท่เลยสัตว์โอ้กูอยู่ไหนวะ
นะผมนะครับก็จะเห็นคำว่า
สัตว์อยู่นะ
โหลดนะครับผม
โอ้อยู่ในน้ำนี่ โอ้ โอ้โอ้ไม่สาวน้อยกินอะไรมาไหมเนี่ยโอ้โห
โอเค หน้าเสร็จแล้วนะผมอ่าแล้วเขาก็จะทำการเอ่อ
นะครับเดี๋ยวผมจะไปเล่นแบบ
ยังไม่ได้ล็อกอิน
แบบด่านเออมีไม่มีชีวิตนะ
เขาจะให้ล็อกอิน
กดเลยครับปึ๊บ
ครั้งแรกก็ประมาณ เอ่อ
นะ
แล้วก็เอ่อ
รอแป๊บนึง
หรือเปล่านะผมแล้วก็ Google หรือเปล่าประมาณนี้นะผมอ่าก็
นะ
ใช้ทางเลือก
กดไปแล้ว
นะผมแล้วแต่
ด่านมาจากคีครับ
โอเคนะเสร็จแล้วนะผมคุณก็จะสามารถ
นี่ครับ อยู่ด้านบนเรียบร้อยครับ
ได้นะผมนะไม่ใช่หน้าผมนะไม่ใช่หน้าตัวผมนะนะครับ
กดเลย เข้านะครับเข้าเกมเลยครับ โอ้โหก็โหลดเร็วเลยสัตว์ ฮะ โอ้ยทำไมเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไปแล้วกันไม่เป็นไร ที่ทำเป็นเลย
เล่นแต่เกมเล่นแต่เกม
นะ หรือมันจะมาเล่นไซใหม่ก็ได้ ในนี้เลย ตัวเลยนี่ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ผมจะมอง เนาะ ตั้งเลยเดี๋ยวหาอะไรทำก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวขอนึกก่อน อ๋อรู้แล้ว หนึ่ง สอง
มาถึงหน้าหน้าต่างนี้โอเคครับได้เสร็จแล้วนะผมเสร็จแล้วก็ทำการดาวน์โหลดฟรีนะผมอ่ากดป้าบไปเลย นะครับแล้วก็ทำการรอ ยี่สิบ วินาทีนะผมอ่านะครับผมก็ถ้าเราดาวน์โหลดเอ่อครบเออไม่ใช่ดาวน์โหลดครบสิอ่าครบ ยี่สิบ วินาทีนะผมแล้วเขาก็จะทำการดาวน์โหลดเด้งเอ่อไปหน้าดาวน์โหลดให้ท่านผู้ชมเลยนะผมอ่าเดี๋ยวรอดูนะฮะ
นี่ครับ
ปึ๊บ
ถือว่าสวยงามกันทีเดียวเลย
ปั๊บ นี่ฮะ ก็ นี่ครับเริ่มดาวน์โหลดนะ
ไม่มีทางครับ
โอเคนะฮะเริ่มดาวน์โหลดแล้วครับผมอ่าถ้าดาวน์โหลด จะเป็น
สีเหลืองสีเหลืองมั่งดูนะ
ไฟล์แบบนี้นะผมอ่า ลงท้ายด้วย ไอ เอส โอ นะผมเป็นไฟล์เอกสารไม่ใช่เป็นเอ่อ แซด ไอ พี แบบนี้นะผมไม่ใช่
นี่ไม่สีมันไม่เหมือน ไม่ได้